และในวันนี้นะผมมาแนะนำ ห้า เหตุผลที่คุณต้องเลือกซื้อเก้าอี้ nubwo X หนึ่งหนึ่งแปด กันนะครับ วันนี้ครับผม nubwo X Official มาแนะนำ ห้า เหตุผลที่คุณต้องเลือกซื้อกับเก้าอี้ nubwo X หนึ่งหนึ่งแปด ตัวล่าสุดจากทาง nubwo เลยนะครับ แต่ก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยนะว่าอย่างแรกเนี่ยคือเก้าอี้ gaming เนี่ยคือจริงๆมันเป็นของที่จำเป็นมากๆในการเล่นเกมในการนั่งทำงานของเราเลยนะครับ เพราะเวลาเล่นเกมหรือนั่งทำงานใช่ไหมครับหลายคนต้องนั่งหน้าจอเป็นเวลานานๆก็อาจจะมีการเมื่อยล้าการปวดกล้ามเนื้อต่างๆ คือเก้าอี้ gaming นะครับนอกจากจะช่วยเรื่องสุขภาพแล้วเนี่ยยังมีความสวยงามให้ด้วยนะฮะฉะนั้นเวลาเอาไปนั่งจัดโต๊ะคอมจัดตกแต่งในห้องเนี่ยจะมีความเท่ขึ้นมามากๆเลยนะครับอาจจะเรียกอีกอย่างได้ว่าเก้าอี้ gaming เนี่ยก็อาจจะเป็นของแฟชั่นภายในบ้านเลยนะครับผมทีนี้หลายคนก็อาจจะอยากทราบไปแล้วว่าทำไมเหตุผลที่ต้องซื้อ X หนึ่งหนึ่งแปด มันมีอะไรกันบ้างนะอย่างแรกเลยคือเรื่องของดีไซน์ของรุ่นนี้นะครับผมที่บอกเลยว่าจัดเต็มมากๆในเรื่องของความเท่นะฮะคือถ้าหากว่าใครได้นั่งครับผมบอกเลยว่าไม่โหลแน่นอนรุ่นนี้เพราะจัดเต็มจริงๆในเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานและรูปทรงของมัน อีกทั้งยังมี สาม สีเลือกใช้เลยไม่ว่าจะเป็นสีแดง Red Wine นะครับผมสี Phantom Green นะครับผมหรือจะเป็นสีดำล้วนนะครับและแต่ละสีคือความพิเศษของมันคือการตัดสีดำทั้งหมดเลยนะครับผมฉะนั้นในเรื่องของ Red Wine Phantom Green ก็จะมีความแบบโดดเด่นขึ้นมามากๆนะส่วนสีดำก็เท่แบบดุดันกันไปเลย ข้อที่สองครับผมในเรื่องของเบาะรองนั่งรุ่นนี้บอกแล้วไม่ใช่แบบหนัง พี ยู ธรรมดานะครับคือปกติ nubwo X นะครับผมเวลาออกเก้าอี้มาก็จะเป็นหนัง พี ยู ทั่วไปใช่ไหมแต่ว่ารุ่นนี้นะผม X หนึ่งหนึ่งแปด ออกมาในรูปแบบของ Air พี ยู นะครับฉะนั้นหากนั่งเป็นระยะเวลานานนะผมบอกเลยว่าหมดห่วงเรื่องการระบายความร้อนเลยนะเพราะว่าเนื่องจาก Air พี ยู เนี่ยประสิทธิภาพในการระบายอากาศที่ดีมากๆนะเพราะว่ามันจะเป็นแบบรูๆนะผมเวลานั่งไปการ flow ของอากาศก็จะแบบว่าทำงานได้ดีนะครับเพราะเวลานั่งไปนานๆใช่ไหมครับปกติถ้าเป็นหนัง พี ยู ทั่วไปก็จะมีอาการเหงื่อออกตามง่ามก้นอะไรประมาณนี้นะครับคือนอกจากหัวร้อนไม่พอยังจะมาร้อนตรงก้นอีกนะครับผมทีนี้ก็คือ Air พี ยู ก็เลยมาช่วยตรงส่วนนี้นะครับส่วนข้อที่สามนะผมนั่นคือเรื่องของการปรับเอนนอนที่ได้มากถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศากันเลยทีเดียวนะครับผมนั่นหมายความว่าปรับเอนนอนลงไปได้เลยฉะนั้นแบบเวลาเล่นเกมเหนื่อยๆทำงานเหนื่อยๆอยากนอนพักลงไปเลยเนี่ยตัวนี้ทำได้จัดเต็มเลยนะครับผมปรับได้ที่ด้านข้างของเก้าอี้เลยอยากพักสายตาก็ไม่ต้องไปถึงที่นอนแล้วนะผมสามารถนอนบนเก้าอี้ได้เลยนะผมสำหรับรุ่น X หนึ่งหนึ่งแปด ตัวนี้ และข้อที่สี่นะผมนั่นคือเบาะทำมาจาก Memory Foam นะครับผมฉะนั้นในเรื่องของการกระจายน้ำหนักรุ่นนี้บอกเลยว่าทำออกมาได้ดีมากๆ การยุบตัวการคืนตัวนี่ค่อนข้างจะทำได้ดีค่อนข้างไวนะครับผมคือปกติถ้าเรานั่งไปถ้ามันยวบลงไปเลยเนี่ยก็อาจจะนั่งแล้วแบบปวดก้นได้นะครับผมทำให้เรานั่งไปนานๆแล้วมันไม่สบายนั่นเองนะแต่ว่าในเรื่องของตัวนี้เนี่ยคือนั่งปุ๊บมันยวบลงไปแต่ว่ามันก็เด้งกลับคืนมาได้แบบว่าไวมากๆฉะนั้นตัว X หนึ่งหนึ่งแปด จะนั่งทั้งวันยังไงก็ไหวชิลสบายแน่นอนเลยนะครับมาที่ข้อสุดท้ายครับผมกับรุ่น X หนึ่งหนึ่งแปด ตัวนี้นะผมนั่นคือเรื่องของราคานั่นเองนะครับบอกเลยว่ารุ่นนี้อยู่ในซีรีส์ X ก็จริงนะครับแต่ว่าราคาบอกเลยว่าจับต้องได้ นะครับผมเป็นเก้าอี้ที่ทุกคนเข้าถึงได้แน่นอนเพราะปกติเวลาซื้อเก้าอี้ gaming ใช่ไหมผมบอกเลยว่าราคาถือเป็นปัจจัยสำคัญหนึ่งเลยของคนที่อยากได้เก้าอี้ gaming เพราะบางตัวบางรุ่นเนี่ยก็อาจจะแพงใช่ไหมแต่ว่ารุ่นนี้บอกเลยว่าหายห่วงเรื่องนั้นเลยนะครับแถมยังได้ฟังก์ชันที่คล้ายๆกันกับรุ่นแพงๆเลย ซื้อมาใช้ได้ยาวแถมประกัน สอง ปีเต็มๆเลยกับทางแบรนด์นะผมรายละเอียดการรับประกันอ่านเพิ่มเติมที่ nubwo dot co dot th ได้เลย แข็งแรงราคาถูกแบบนี้ฟังก์ชันจัดเต็มพลาดไม่ได้แล้วนะฮะและทั้งหมดนี้คือห้าเหตุผลที่ทุกคนควรเลือกซื้อเก้าอี้ nubwo X หนึ่งหนึ่งแปด กันนะผมบอกเลยว่ารุ่นนี้จัดเต็มทั้งในเรื่องของฟังก์ชัน ความคุ้มค่าและราคาที่จับต้องได้นะครับหากเพื่อนๆคนไหนสนใจนะผมสามารถไปลองนั่งที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลย ของแบบนี้มันต้องลองจริงๆถึงจะรู้ว่าชอบหรือไม่ชอบนะผมนี่เป็นเหตุผลที่มาช่วยในการตัดสินใจของทุกคนนะครับผมฉะนั้นก็ลองกันลองนั่งดูนะฮะผมอย่างที่บอกกันประจำในการรีวิวเก้าอี้นะฮะส่วนรายละเอียดอื่นๆของข้อมูลเก้าอี้หรือเก้าอี้รุ่นอื่นสามารถดูเพิ่มเติมที่เว็บไซต์ของ nubwo ได้เลยนะครับผมรวมไปถึงสินค้าหากสนใจสามารถทักมาที่แฟนเพจ nubwo Gaming Gear ได้หรือจะเป็นร้านค้าอะไรต่างๆของเรานะครับหากเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้อีกนะผมฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ nubwo ด้วยนะผมเดี๋ยวติดตามคลิปหน้าว่าจะเป็นคลิปอะไรนะผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ